สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรรณะบัวคลี่ประปาน้ำดี วันนี้มาตรวจงานที่หนองแรดนะครับ ตอนนี้ไล่เก็บงานอยู่นะครับ ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับ แสดงว่า107นี่ตอนนี้ว่าใช้ไปกี่ถังตอนนี้
2 กระสอบครึ่งครับ
2 กระสอบครึ่ง ถ้าผมมองแบบนี้ ว่า3 กระสอบตัวไม่พอ ว่าต้องอยู่ที่4นะตรงนี้
4 กระสอบ
ถูกต้อง ตอนนี้ซ่อมตลอดหมดใช่ไหมตกลง
ครับซ่อมตลอด
แล้วเห็นที่นั้นมันสกัดยางบวมน้ำมาทำไมถึงเห็นสกัด
ไม่ทราบเหมือนกันมาจากไหนยัง
ไอ้นี่ก่ออิฐหรือเทตัวนี้
เทครับ
จดบันทึกเก็บข้อมูลไว้บ้างเลยเป็นเล่มๆมัน สมุดเหมือนเวลาเรียนนะแล้วก็เก็บไว้เผื่อไว้ดูข้อมูลภายหลังได้
อ่า
อย่างเงี้ยมันคุณเจอปัญหาเนี่ย แล้วฝึกบันทึกแต่ละวันไว้ด้วย
อืม
วันนี้ทำกี่คนอย่างเงี้ยที่จริงถ้าคุณจดชื่อได้จะดี
จดอยู่นะ
สมมติว่าวันนี้ของคุณดามี มังกอริอะไรเงี้ยจดชื่อเลย ใช่ไหมผู้ทำงานแล้วอากาศด้วย
อืม
มีผู้ทำงานอากาศ วันนี้อากาศแจ่มใส ฝนตกเล็กน้อยก็ว่าไปอย่างเงี้ยนะ มันมีผลเลยว่างานมันช้าเพราะอะไร
อืม
เวลาเราดูจะกลับย้อนหลังกัน ไอ้ตรงนี้ไอ้นี่บ่อทรายใช่ไหม
ครับ
ก็เหลือก้างปลา
ก้างปลา
แล้วก็เหลือทรายกรอง
ทรายกรอง
โอเค ผมเอามาให้แค่5ชุดหรอกไอ้นั่นน่ะ107นะ
ไม่พอค่อยสั่งเพิ่ม
เพราะฉะนั้นคุณเล่นตัวนี้จบก่อน นะ5ชุดมาเล่นตัวนี้จบก่อน แล้วก็ตัวนี้ค่อยเสร็จค่อยทา จริงๆหินเรียงไม่ต้องแน่นขนาดนั้นก็ได้ ไหลทางนี่
ครับเดี๋ยวดินค่อย ขนเข้ามา
สอนั้นวาต้องเล็กลงมาอีกนะ
ครับ
ตรงนั้นไม่รู้มันใช้กี่เซนวันนั้น จำได้ไหม
จำไม่ได้
ที่ว่ามัน เห็นไหมนอหนูเข้ามาน้ำมัน กับแม่อากาศนะ เห็นไหมมันไปเบียดอยู่ ช่างก็ทักมาแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรแล้วแต่ว่า